ครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ครับผมจารย์หลุย ช่องจารย์หลุย ชาแนลนะครับ ก็จะมาเล่า ความเป็นมานะครับหลายๆท่านที่ถามเข้ามาว่าทำไมทหารไทยถึงได้มาปฏิบัติภารกิจณซูดานใต้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขอเท้าความก่อนว่า ซึ่ง เซาท์ซูดานนะครับ หรือว่าซูดานใต้นะครับ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐเซาท์ซูดานนะครับ ซึ่งเป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออก มีเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือจูบานะครับ ที่ผม ที่ไทยเฮดแมกของเรานะครับ หรือว่าร้อยชอนะครับมาอยู่กันนะครับ เราจะอยู่ที่แคมป์ใหญ่ที่จูบากันนะครับผม ครับ ซึ่ง ในปีพุทธศักราช 2499 นะครับ หลังจากที่ซูดานนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าซูดานกับซูดานใต้นี้ เป็นคนละประเทศกันนะครับ เดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ในปีพุทธศักราช 2499 นะครับ หลังจากที่ซูดานได้รับเอกราช ก็ได้เกิดสงครามนะครับกลางเมืองขึ้นหลายครั้งจากความขัดแย้งภายในประเทศนะครับ และในขณะนั้นนะครับเซาท์ซูดานที่ยังไม่เป็นประเทศนะครับ ในระหว่างความขัดแย้งนั้น เซาท์ซูดานก็มีสิทธิ์นะครับ หรือว่ามีเอกสิทธิ์ในการปกครองตนเอง ในบางช่วงนะครับ และเมื่อ ในปีพุทธศักราช 2554 นะครับ จึงได้มีการลงประชามติเพื่อแยก ประเทศนะครับ แยกตัวเพื่อเป็นเอกราชนะครับ จากประเทศซูดาน ผลปรากฏว่าจากการลงประชามตินะครับ ชาวเซาท์ซูดาน ครับเกือบ 99% นะครับ ที่ประชาชนได้ลงประชามตินะครับ เห็นควรที่จะแยก ตัวเป็นเอกราชนะครับ แยกประเทศนั่นเองนะครับ และก็ในเมื่อ เที่ยงคืนนะครับของวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2554 นะครับ เซาท์ซูดานก็กลายเป็นประเทศเอกราช โดยแยกตัวออกมาจากประเทศซูดานนั่นเองนะครับผม หรือที่เรียกว่าซูดานใต้ นะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่กำเนิดใหม่ ก็ว่าได้นะครับ และในวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2554 สมัชชาใหญ่นะครับ แห่งสหประชาชาติได้ลงมติรับรองชาติเกิดใหม่ เป็นรัฐสมาชิกลำดับที่ 193 ของสหประชาชาติ ตามที่เซาท์ซูดานได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือจักรภพแห่ง สหประชาชาตินะครับ นี่ก็เป็นความเป็นมานะครับ ต้นกำเนิดนะครับที่ ของประเทศ เซาท์ซูดานนั่นเองนะครับ และในส่วนในการเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานของกองทัพไทยนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราจึง ได้มา ปฏิบัติภารกิจณซูดานใต้นะครับ เมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2558 นะครับ ได้มีการประชุมนะครับ ระดับผู้นำนะครับของแต่ละประเทศนะครับ หรือที่เรียกว่า Leaders Summit นะครับ on Peacekeeping 2015 นะ นครนิวยอร์กนะครับ ในการสนับสนุนภารกิจด้านรักษาสันติภาพ และการจัดส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพไทยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ จากเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เราได้มี ในเรื่องว่าการทูตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือว่า ในส่วนที่ไปปฏิบัติภารกิจมีอยู่แล้วนะครับ โดยนะครับจะเน้นในการ เกี่ยวกับในด้านพัฒนานะครับ และในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2560 นะครับ สหประชาชาตินะครับ ก็ได้ทาบทามนะครับอย่างไม่เป็นทางการว่า ให้ไทยนะครับจัดกำลังนะครับร้อยชอก่อสร้างทางระดับนะครับจำนวน 268 นายนะครับ และ ได้มีการเพิ่มเติมในภายหลังนะครับอีก 5 นายนะครับ รวมเป็น 273 นาย ในการร่วม ภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานนะครับ ที่เมืองจูบานะครับ โดยนะครับวางกำลังแทนร้อยชอญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเดิมนะครับเป็น ที่ที่เราอยู่นะครับ ในปัจจุบันที่จูบานี่ครับก็จะเป็น ของร้อยชอญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาได้ถอนกำลังกลับประเทศไปตั้งแต่ปี 60 นะครับ และเขาก็เลยทาบทามมาที่ประเทศไทยเรานะครับ ขององค์กรสหประชาชาตินะครับ ว่าให้เรานะครับ จัดกองกำลังนะครับร้อยชอนะครับ ในการ ภารกิจรักษาสันติภาพนะครับ โดยจะส่ง หนังสือนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ผ่านกต.เพื่อให้ไทยนะครับ ยืนยัน อีกทีนึงนะครับ โดยมีวงรอบในการ ปฏิบัติภารกิจนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปี ก็คือ 1 ปีก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ จนกว่าจะมี การ ยกเลิกหรือว่าไม่ปฏิบัติภารกิจที่นี่ต่อนะครับ และในภารกิจที่เรารับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างทางระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมถนนนะครับ สะพานลานจอดฮอ และก็การซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างทางระดับที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไปปรับปรุงอะไรพวกนี้นะครับ รวมทั้งในการสนับสนุนนะครับ ทางการช่างในการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ภายในค่ายของสหประชาชาตินะครับ หรือว่าเป็น เรียกว่าทอมปิ้งก็ได้นะครับ หรือว่างานอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ภายใน ค่าย ของ UN นั่นเองนะครับ และเมื่อในวันที่ 14 ธันวาคม ปี 61 นะครับ ร้อยชอนะครับ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานนะครับ ก็ได้มีการจัดกำลังนะครับ 73 นาย โดยเคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ ส่วนล่วงหน้านะครับ ก็คือว่าจัดส่วนล่วงหน้ามาที่ เซาท์ซูดานก่อนนะครับ จากสนามบินอู่ตะเภานะครับ ถึงสนามบินนานาชาติจูบานะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนต่างๆนะครับ เพื่อให้ กำลังพลส่วนที่เหลือนะครับ ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ และเมื่อในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 61 นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพล ส่วนใหญ่นะครับที่เหลืออยู่นะครับ จากสนามบินนานาชาติดอนเมืองนะครับ ถึงสนามบินนานาชาติจูบาเพื่อเข้าวางกำลังปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายจากสหประชาชาติตั้งแต่นั้นจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือความเป็นมานะครับว่าทำไมทหารไทยเรานะครับ จึงได้มาปฏิบัติภารกิจณซูดานใต้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดู มารับชมนะครับ ว่าในการทำงานนะครับในแต่ละวันนะครับที่เราออก TOB ออกตั้งฐาน TOB ที่ทุกท่านหลายๆท่านนะครับได้ชมมาแล้วนะครับ ว่าการตั้งฐาน TOB เป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มาผมก็จะพาทุกท่านมารับชมนะครับ การทำงานในแต่ละวัน ว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมบรรยากาศ งานนะครับของ พี่ทหารช่างนะครับ หน้างานทำถนนนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศถนนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เตรียมตัวนะครับเดินทางเจอกันที่หน้างานครับผม
ถ้ากินกาแฟที่
โอเคครับ ไป
เองแล้วไปกินอเมซอนนี่คนละเรื่องเลย ไม่อยากกินอเมซอนผมเลยอ่ะเอาง่าย
เตรียมตัวก่อน
กินได้พี่แต่
กินแบบเย็นอ่ะ แล้วกินร้อน
โอเคครับไปเจอกันครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะเป็นภารกิจนะครับออกปรับปรุงเส้นทางนะครับผม ออกตั้งแต่ฐาน TOB นะครับที่หน้าบ้านของน้องเซบี้นะครับเมื่อกี้ก็มีน้องๆครับมาหาแต่เช้าเลยครับไม่รู้ว่ามาส่งหรือมาขอขนมนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ ออก เดินทางนะครับเพื่อไป ปรับปรุงเส้นทางนะครับซ่อมแซมถนนนะครับตั้งแต่เมือง มุนรีนะครับไปยังเมือง ลุมเบกนะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับที่ ออกไปทำถนนนะครับระยะทางก็จะประมาณเริ่มจะไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะ 15-20 กิโลได้นะครับผม เราก็จะมาเป็นขบวนแบบนี้นะครับออกตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่ 7 โมงนะครับเพราะว่า ระยะทางเริ่มไกลนะครับการเดินทางก็จะนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องออกแต่เช้าหน่อยนะครับวันนี้ผมก็เองก็ ยืนป้อมปืนนะครับ ตอนเช้าก็นำหน้านะครับอากาศตอนเช้าก็ ดีหน่อยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับในตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวไป ดูกันนะครับว่า ใน1วันนะครับที่เราออกทำงานกันนะครับ ว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผมเองนะครับมาในส่วนของระวังป้องกันนะครับเราก็จะไป รอพอให้กับพี่ๆทหารช่างนะครับที่ออกทำถนนเส้นทางนะครับ ก็จะไปอยู่ตามจุดนะครับตามจุดนะครับเราก็จะมีการวางกำลังนะครับ
บรรยากาศข้างทาง ร้าน
ก็คือว่า
ขายมะละกอนี่หว่า
ในวันนี้นะครับเราก็จะพูดคุยกับพี่ๆทหารช่างก่อนว่าจะทำตั้งแต่
เลิก
กิโลนี้ไปถึง
หาขายไฟให้ฮะ
กิโลที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะได้วางตัวกระจาย ตามหน้างานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ ท้ายงานนะครับหรือว่าระหว่าง กลางงานนะครับแล้วก็ หัวงานนะครับเราก็จะกระจายในส่วนระวังป้องกันนะครับ อยู่ตามเส้นทางแต่ละจุด แบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ได้แบบว่ามายืนดูตลอดนะครับก็จะเดินไปเดินมานะครับเพราะว่า พี่ๆทหารช่างนะครับใช้คือเราอยู่ทั้งวันนะครับแล้วมันก็คือแบบร้อนแบบสุดๆนะครับก็คือแบบว่าเราต้องสลับกันแบบว่า
เราจะ survey เลยไหมพี่ survey เลยไหม
ไปนั่งหาร่มอยู่อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ออกมาเดินดูแบบนี้เป็นบางครั้งเป็นครั้งคราวนะครับ ถ้าจะให้ยืนอยู่ทั้งวันก็คงไม่ไหวแน่นอนครับเพราะว่ามันร้อนร้อนมากครับที่นี่ครับ ยิ่งกลางวันนี่แบบอยู่ไม่ได้เลยได้อีกอย่างนะครับถ้ายิ่งแบบในป่าบางพื้นที่นะครับ แมลงนะครับเยอะมากนะครับแบบเยอะแบบต้องแบบใช้มุ้งครอบนะครับที่บางท่านนะครับ ได้เห็นนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับ ในคลิปสั้นนะครับ ถึงขั้นแบบต้องคุมแบบบางทีคุมก็เอาไม่อยู่นะครับคือแมลงที่นี่แมลงหวี่นะครับ คือแบบตอมหน้าตอมตาแบบจนรำคาญก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมว่า น่าจะเป็นเนื้อหาที่สมบูรณ์นะครับ ที่จะตอบคำถามทุกท่านได้นะครับ แล้วก็ได้เห็นภาพได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในแต่ละส่วนงานนะครับ ว่าเรา ออก TOB นะครับในการทำเส้นทางทำถนนเนี่ยครับใน1วันนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ใน EP นี้นะครับที่ผมทำมาก็ได้มีเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นระหว่างทางนะครับแล้วก็ได้มีการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้กับ ชุมชนเล็กๆน้อยๆนะครับที่นั่นนะครับ ก็มีของแบบเป็นพวก ซอสนะครับน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับ เป็นพริกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะ ถามเขาก่อนนะครับว่าเขา ใช้เป็นไหมรับไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเขารับแล้วก็ค่อยเอาให้ ถ้าเขากินไม่เป็นหรือว่าไม่เคยไม่เอานะครับเราก็ เอากลับนะครับเราก็ไม่แจกจ่ายให้เขาไปนะครับผม อีก อย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมอธิบายให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ซึ่ง ร้อยชอเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น2กำลังนะครับ หรือว่า วางกำลังอยู่2ที่นะครับ ก็คือว่า ส่วนหลักนะครับที่ ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ที่แคมป์จูบ้านะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะแยกออกไปอยู่ที่เมืองลุมเบกนะครับ เราจะอยู่2เมืองนะครับ ก็จะมีส่วน ทหารช่างนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไปอยู่ที่เมืองลุมเบก อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่จูบ้าจูบ้านี่จะเป็น ตัวหลักนะครับ หรือว่าเป็นแคมป์ใหญ่นะครับที่อยู่ เมืองหลวงที่จูบ้านะครับ ในส่วนของลุมเบกนะก็จะเป็นรองผบ.ร้อยนะครับ ในการควบคุมดูแลนะครับ ก็จะมีชุดฟอร์สนะครับ ในส่วนของระวังป้องกันของทหาร เนปาลนะครับ ในการคุ้มกันในการออกทำงานในแต่ละครั้งนะครับ ก็คือว่าถนนที่เราทำนะครับ เราจะทำมาชนกันนะครับ ก็คือว่าจูบ้าทำขึ้นไป หาลุมเบกลุมเบกก็ทำย้อนลงมานั่นเองนะครับ จึงมีการแบ่งกำลังออกเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไปเห็นในช่องคนนั้นคนนี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมแบบไม่เคยเจอกันเลย จริงๆแล้วเรามาอยู่ในส่วนของร้อยชอนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า แค่แบ่งออกไปเป็นอยู่2เมืองนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ครับก่อนที่จะรับชมกันต่อนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญนะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยในส่วนใต้ที่ปฏิบัติภารกิจนะครับนะสาธารณรัฐเซาท์ซูดานนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมและส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรานะครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
ในจุดรับประทานอาหารอยู่ตรงจุด ท้ายครับท้ายของท้ายงานครับ ข้างหน้าก็ ถ่ายใหม่
สวัสดีครับทักทายกันที่ หน้างานนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ นี่ครับอยู่กลางป่าเลยครับหาที่ ซ่อนอยู่ครับแต่บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่เราก็ได้เอาพวก ของนะครับเป็นน้ำปลานะครับที่เรามีวัตถุดิบที่เยอะนะครับ แล้วก็พริกนะครับติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่า เส้นทางที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยอยู่กับจ่าเก่งจ่าเจนะครับ จะมีใครผ่านนะครับ แล้ว พอที่จะเรียกให้เขานะครับ มาเอาพริกน้ำปลานะครับ เพื่อไว้เป็นทำกับข้าวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขา ใช้เป็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะแนะนำเขาว่าไว้ทำอาหารทำอะไรนะครับ โอเคครับเรามารอ ดูกันครับผม ไป
ไม่หลายกล้องก็ได้
อ๋อ นี่ครับ ชีวิตหนุ่ม ในซูดานใต้ครับผม ทหารไทย ของเรา อยู่ไหนอยู่ได้ครับแต่อยู่ในใจของคนหลายใจของเราครับผม กลับบ้านได้ครับ เสร็จงานแล้ว ทำแล้วตอนนี้ โอเคครับ ว่าฝนเยอะจริงๆ ได้นะครับ โอเคครับถึงสักทีนะครับเวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครับวันนี้รถเสียด้วยก็เลยช้าหน่อยครับ เกือบจะ ทุ่มหนึ่งครับ พอดียับเยินเมื่อยกัน นะครับวันนี้ ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวกลับเข้าค่ายนะครับพักผ่อนนะครับเตรียมอาบน้ำท่ากินข้าวนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับวันนี้ โอเคครับกลับเข้าฐานครับเจอกันใหม่ครับ ปีหน้า เข้าที่ ฮะอ๋อ นี่ครับสภาพวันนี้ครับสุดยอดครับเละตุ้มเป๊ะ เจอกันครับทหารไทยซูดานใต้ครับผมโอเคครับ เตรียมตัวพักผ่อนครับผมไป